เช้านี้ให้ปุ๋ยให้น้ำ วันนี้ให้น้ำมะพร้าวแต่เช้า เพราะว่า มะพร้าวเนี่ยช่วงหน้าแล้งก็ต้องการน้ำเพื่อความเจริญเติบโต เราให้สายทางสปริงเกอร์หรือทางน้ำหยดน้ำฝอย ซึ่งมันจะเป็นการประหยัดน้ำ เราจะให้ ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ สองครั้งเป็นอย่างน้อย เพราะว่า ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาต้องการน้ำมาก เมื่อเช้านี้ได้พ่นปุ๋ยทางใบให้กับทุเรียน เพราะว่า ถ้าเราจะให้ปุ๋ยทางใบนี่จะต้อง ให้ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงเก้าโมงเช้าเป็นเวลาที่เหมาะสม เพราะเป็นช่วงเวลาที่ ปากใบเขาเปิด หลังจากนั้นปากใบเขาปิดแล้วเราให้ปุ๋ยทางใบก็ไม่เกิดประโยชน์ วันนี้ให้ปุ๋ยทางน้ำกับมะพร้าว ให้น้ำ ก็ประมาณนี้ เดือนหนึ่งก็จะหว่านปุ๋ยสักหนึ่งครั้ง พร้อมกับ เกลือ เกลือจะให้ประมาณสามเดือนต่อครั้ง ต้นละประมาณสามกำมือหว่านรอบๆโคนต้น แล้วก็เปิดน้ำใส่ รดน้ำ เพราะว่า เกลือก็จะทำให้มะพร้าวเจริญเติบโตเร็วยิ่งขึ้น นี่คือการให้น้ำของ มะพร้าวที่สวน Banrai-ingtan มะพร้าวต้นนี้เนี่ยชุดนี้ ประมาณหนึ่งปีกับ บางต้นก็ห้าเดือนหนึ่งปีห้าเดือนบางต้นก็ปีสี่เดือนเพราะว่าปลูกไล่ๆกัน โดยเฉลี่ยแล้วสวนนี้ยี่สิบสองต้น ก็ปลูกกรกฎาสิงหา อยู่สองช่วงสองระยะของปีหกสอง